อ่ะข้อถัดไปนะครับ59ต่อเลยเนาะ59ออมอิ๋วแอเอยนะครับและเพื่อนอีก2คนแสดงว่ามีสี่รวมกันทั้งหมด6คนใช่ไหมเอาเขียนคร่าวๆก่อน6คน ไปรับประทานร้านอาหารแห่งหนึ่งนั่งโต๊ะกลมนะครับ6ที่นั่งพอดี โดยที่ออมอิ๋วแอเอยต้องนั่งติดกัน จะสามารถนั่งรอบโต๊ะกลมได้กี่วิธีนะครับอ่ะโน้ตกันนิดหนึ่งเนาะสำหรับข้อนี้ พอเราโน้ตออกมาปุ๊บสิ่งเราได้ออกมาคืออะไรครับนั่นก็คือเคสเนี้ยนั่นก็คือเคสที่มานั่ง ติดกันใช่ไหม รอบนี้สิ่งที่มันยากก็คือยากตรง เงื่อนไข ยากตรงเงื่อนไขนะครับเพราะเงื่อนไขในข้อนี้ค่อนข้างที่จะ อย่างพี่พูดไว้นะในการเรียงใครก็นึกออกได้นะครับเส้นตรง n fac วงกลม n ลบ1 fac เนี่ยแต่ที่มันยากตรงเงื่อนไขเวลาเราทำซึ่งเวลาเราทำตัวของเงื่อนไขเงื่อนไขแรกสำหรับตัวของการเรียงนั่นก็คือติดกัน ติดกันนั่นก็คือการมัดรวมกัน แล้วก็นับเป็น1จากนั้นเราก็จะทำการสลับ จากใหญ่ ไปเล็ก ฮะ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บนี่คือเคสของติดกันถูกไหมครับ ยกอย่างเช่นสมมติน้องมีกขอคอ เราให้กขอติดกัน พอกขอติดกันปุ๊บจากเดิมตอนแรกเราอาจจะใช้สูตร3 fac ก็คือตอบ6ใช่ไหมแต่สมมติโจทย์เขาบอกว่ากขอติดกันหมายความว่าไงครับหมายความว่ากและขอติดกันก็ทำการมัดกขอไว้แล้วก็นับเป็น1ก้อน และก็คูณกับคอแสดงว่าตอนแรกมันมี3ตัวเราทำการมัดกขอก็นับเป็น1ใช่ไหมมันจะเหลือ2ตัว พอทำ2ตัวปุ๊บตัวนี้ก็คือ2 fac 2 fac ทำจากใหญ่ไปเล็กก็คือทำข้างนอกแล้วก็เข้าไปทำตัวที่เรียงข้างในตัวนี้ก็คูณด้วย2 fac 2 fac คูณ2 fac 2คูณ2ได้4ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดกี่วิธีครับ4วิธี นี่คือเคสที่เราได้ออกมา ถูกไหมครับในติดกัน ซึ่งพอเราทำเคสติดกันปุ๊บข้อนี้โจทย์เขาบอกว่าไงครับโจทย์เขาบอกว่าเขาทำการเรียงทั้ง6คน เขาทำการเรียงทั้ง6คนนั่นก็คือออมอิ๋วแอเอยเนาะแม่เป็นวงกลม พี่เรียงเป็นวงกลมก่อน ซึ่งพออยู่ในลักษณะนี้ปุ๊บค่าที่เราได้ออกมาคืออะไรครับ ค่าที่เราได้ออกมาก็ใส่ชื่อเข้าไปออมอิ๋วแอเอย ซึ่งตัวนี้เป็นออม ตัวนี้เป็นอิ๋ว ตัวนี้เป็นแอ แล้วตัวนี้เป็นเอย ดังนั้นหลักการในการทำของเราก็คือเราทำการมัดใช่ไหม ดังนั้นพอน้องทำการมัดปุ๊บค่าที่เราได้ออกมาคืออะไรครับค่าที่เราได้ออกมาก็จะนับเป็น1ตัวใช่ไหมจากเดิมเรานับ6ตัวตอนนี้ก็จะนับเป็น1 2 3 3ตัว3ตัวแน่นอนเราเรียงวงกลม วงกลมสูตรคือ n ลบ1 fac แสดงว่าค่าที่เราได้ออกมาตัวนี้ก็3ตัวก็เป็น3ลบ1แล้วก็ใส่ fac คูณด้วยอะไรครับคูณด้วยตัวที่อยู่ข้างในข้างในที่เราทำการมัดมันมี4ตัวตัวนี้ก็จะเป็น4 fac เลยเพราะจดปลอไว้ด้วยนะครับว่าทุกครั้งที่เราทำการมัดตัวที่อยู่ข้างใน จะเรียงแบบเส้นตรงเสมอ แสดงว่า <coughs> ค่าที่เราได้ออกมาในข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ2 fac คูณกับ4 fac ก็คือ24 24คูณ2 fac ได้48วิธีข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่ครับ48วิธี จบข่าว นี่ นะข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่ครับ48วิธีตอบข้อไหนนะตอบข้อ3เนี่ยเห็นไหมไม่ยากเลยนะครับถ้าจับ concept เป็นก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถเนาะในมุมมองพี่นะครับ ถัดไปข้อที่60ข้อที่60ใช้ Cnr แล้วก็ถามหา Pnr ถูกไหมดังนั้นอ่ะเราทบทวนกันนิดหนึ่ง กรณีที่น้องใช้ตัวของ Cnr Cnr สูตรคืออะไรครับสูตรคือ Cnr หรือ N เลือก R N เลือก R สูตรก็คือ N fac ส่วนด้วย N ลบ R fac R fac พอ Cnr คือ N fac เลือก R fac ปุ๊บนี่คือสูตรแรก ถัดไปสูตรที่2คืออะไรครับ PNR PNR นั่นก็คือการเรียงของวัตถุที่แตกต่างกันถูกไหมครับซึ่งตัวของ PNR ค่าที่เราได้ออกมาตัวนี้ก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับค่าที่เราได้ออกมาในตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับตัวของ n fac ส่วนด้วยตัวของ n ลบ r fac นี่ก็เหมือนสูตร CNR เลยแต่แค่ไม่มีสูตรคูณ r fac เข้าไปถูกไหม ดังนั้นค่าที่เราได้ออกมาในข้อนี้คืออะไรครับค่าที่เราได้ออกมาในข้อนี้ก็คือเราก็จะได้ค่ามาเป็น Cn 10แล้วก็ตัวของ Cn 7เนาะแทนค่าสูตรเข้าไปตัวนี้ก็จะเป็น n fac ส่วนด้วยตัวของ n ลบ10 fac 10 fac ตัวนี้ก็มาจาก Cn 10จะมีค่าเท่ากับ Cn 7 ซึ่งคราวนี้ตัวข้างล่างตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับตัวของ n fact ส่วนด้วยตัวของ n ลบ7 fact 7 fact n fact ตัด n fact ได้ตัวของ7 fact ตัดกับตัวของ10 fact ได้ก็ไขว้คูณก็ได้นะครับนี่ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนเนาะถ้าเป็นพี่พี่ไขว้ตัวของ n ลบ7 fact มาเพราะมีค่าเยอะกว่า n ลบ10แล้วตัวนี้10ก็ตบขึ้นไปคูณ ตัวนี้ฝั่งเป็นตัวเลขอีกฝั่งหนึงเป็นตัวแปร7 fact ฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไรครับ n ลบ10 fact หลายคนจะทำการถอยก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่แต่อันเนี้ยสมมติพี่แก้แบบสมการอะตัวข้างบนก็ต้องเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่ามันคือ factorial ถูกไหมครับตัวข้างล่างก็ต้องเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องจะจับ n ลบ7เท่ากับ10เลยหรือว่า n ลบ10เท่ากับ7เลยก็ได้ถ้าสมมติเราจับตัวนี้เข้ามาก็ fact มันเหมือนกันแล้วใช่ไหมตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นอะไรครับตัวนี้ก็จะมีค่า n ลบ7เท่ากับ10 n จะมีค่าเท่าไหร่ครับ17พอ n มีค่าเท่ากับ17ปุ๊บโจทย์เขาถามหาอะไรนะโจทย์เขาถามหา p ใช่ไหม pn เลือก3แสดงว่าตัวนี้คือ p 17 3ค่าเราได้ออกมาก็คือ17 fact ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วยตัวของ17ลบ3 fact ก็เหลือ14 fact ดังนั้นเลขถอยไปเลย17คูณ16คูณ15คูณ14 fact เท่ากับตัวข้างล่างปุ๊บอ่ะก็จับเท่ากันเลยตัวนี้ก็14 fact 14 fact ตัดกับ14 fact ค่าที่เราได้ออกมาในข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ16คูณ15นะครับถ้าเป็นพี่พี่จะค่อยๆจับคู่เลขขึ้นไปนะนั่นก็คือตัวนี้พี่ก็จะจับตัวของ16อ่ะถ้าสมมุติใครขี้เกียจคูณนะครับน้องก็สามารถแยกค่าออกมาเป็น2กับ8ได้พอ2กับ8ปุ๊บ2คูณ15ได้30 30คูณกับ8เนี่ย240เนี่ยมันเร็วกว่านิดนึงคิดว่า พอ240ปุ๊บคูณเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับตัวของ24คูณกับตัวของ17นะครับเลขที่เราได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับตัวของ4080นั่นเองนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อไหนครับตอบข้อ2นั่นเองนี่นะครับเนี่ยก็จะจบตัวของซีรีส์ผมก็นับแล้วเนาะตัวนี้ก็จะเป็นการใช้สัญลักษณ์หรือใช้เงื่อนไขเบื้องต้นเนาะใช้คุณสมบัติเบื้องต้นไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ อ่ะประมาณนี้ นะจ๊ะ โอเคใส่ตัว นิดนึง ชึบนี่เพิ่มความน่ารักนะครับข้อนี้ก็เลยตอบข้อไหนครับตอบข้อ2นั่นเองนะไม่ยากนะครับคอนเซปต์คร่าวๆเนาะ ไป
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เย้ย Subscribe เย้ย Subscribe เฮ้ย ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ